คาถามหาประสาน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 จัตตาโร ปัตเต เอโก ปัตโต ยะถา อธิติถาหิ สาธุ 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 พระคาถาบทนี้เมื่อพระพุทธเจ้าบริกรรมทรงอธิษฐานประสานบาท ที่แตกออกเป็นสิ่งเสี่ยง ให้กลับมารวมเป็นเนื้อเดียวกันตามเดิม พระคาถานี้มีคุณานุภาพมากหลายใช้ประสานบาดแผลที่ถูกอันตรายต่างๆประสานกระดูกที่แตกหัก หรือ ให้หายฟกช้ำได้ใช้เสกน้ำมันงาดิบก็ได้ หรือจะใช้ประสานด้วยน้ำก็ได้ถ้าไม่มีน้ำจริงๆใช้น้ำลายก็ได้ เวลาบริกรรมประสานให้เพ่งดูก้อนเมฆ ในท้องฟ้าเอามือกุมที่แผลปิดไว้หน่วงจิตบริกรรม จนก้อนเมฆนั้นเคลื่อนเข้าติดต่อกันสนิทดีแล้วจึงเป่าไปที่แผลนั้นเอามือออก แผลก็จะติดกันดังเดิมจะประสานกระดูกให้ทำดุจเดียวกับ ที่ท่านเรียกว่าประสานเมฆหรือประสานน้ำ หากเป็นแผลบาดแผลทั้งตัวก็ประสานได้ใช้เสกน้ำทาประสานถ้ากระดูกแตกหรือหักถ้าจะรักษาให้เสกน้ำต้มสุกที่ร้อนๆและเอาน้ำนั้นมาพ่น ประพรมหรือประคบตรงที่กระดูกแตกหักนั้นเสร็จแล้วให้ทำเปลือกเข้า ให้เอาคาถานี้เสกน้ำร้อน พอทนได้พ่นหรือพรมที่เปลือกทุกวันจนกว่าจะหายดีจึงแก้เปลือกได้ สาธุสาธุสาธุ